ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับสองผู้เข้าชิงตำแหน่งสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ครุวันทาสัตววิทยาวิจักษ์ของเรากันแล้วนะคะ โดยในรอบนี้นะคะ เราก็จะมีคำถามทั้งหมด สี่ หมายเลขให้ผู้เข้าแข่งขันเลือกนะคะ โดยผู้แข่งขันจะต้องตอบคำถามย่อยในคำถามนั้นให้ถูกทุกข้อ เราก็จะให้พี่กัตนะคะ ซึ่งเป็นผู้เข้ารอบมาก่อนเป็นผู้เลือกคนแรกนะคะ พี่กัตเลือกหมายเลขอะไรดีคะ
ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้น วันนี้นะคะเป็นวันอังคารนะคะ ที่สามนะคะดิฉันขอเลือกหมายเลขสี่ค่ะดิฉันเลือกเลขสี่ค่ะโอเค
หมายเลขสี่นะคะ ขอคำถามหมายเลขสี่ค่ะ ในการแสดงวิสัยทัศน์และแนวทางการพัฒนาคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬา มีอาจารย์ท่านใด ตำแหน่งทางวิชาการอะไร เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาใด ได้มาแสดงวิสัยทัศน์บ้าง มีเวลาคิดนะคะ เบิกไว้บอร์ดได้นะคะ
โอเคค่ะอ่ะ <laughs> ค่ะโอเคค่ะว่าต้องมาถึงการเดาแล้วนะคะวันนี้ ก็อ่านโจทย์กันก่อนนะคะเออในการแสดงวิสัยทัศน์และเอ่ออะไรนะคะการพัฒนาคณะด้วยนะคะเป็นคำขยายส่วนหน้านะคะ มีอาจารย์ท่านใดนะคะ เป็นประโยคคำถามนะคะถามดิฉันนะคะตำแหน่งทางวิชาการอะไรก็ถามดิฉันเช่นกันนะคะภาควิชาใดด้วยนะคะ ได้มาแสดงวิสัยทัศน์บ้างก็คือเป็นคำถามทั้งหมดนะคะ อันนี้น่าจะหมายถึงงานอ่าดิฉันไม่มีข้อมูลนะคะ แต่ดิฉันใช้ลางสังหรณ์นะคะ ว่าอาจจะเป็นแบบเอ่ออะไรดีงานอะไรดีคะเนี่ยจุฬาวิชาการก็ไม่น่าใช่นะคะ งานงานเลือกคณบดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอเดาขอเดานะคะ ขอเดาอาจารย์ที่มานะคะน่าน่าจะนะคะ น่าจะมีสองท่านนะคะ น่าจะตำแหน่งทางวิชาการนะคะ ก็คือทั้งสองอันนี้ขอเดาไม่ดูเลยนะคะทั้งสองท่านเนี้ยทั้งสองท่านเลยเป็นศาสตราจารย์นะคะสัตวแพทย์หญิงด็อกเตอร์ทั้งคู่ด้วย หรืออ่าหรือเปล่าอ่ะไม่รู้มันเป็นเกมนะคะใครโกโก้ไม่รู้หรอกค่ะอาจเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาใดภาควิชาเหรอคะเอาละโกโก้เอาละโกโก้นะคะได้ทุกอย่างอยู่ในภาควิชานะคะ ท่านใดอุ้ยท่านใดด้วยท่านใดเขาไม่ได้ถามจำนวนด้วย ขอตอบว่าเป็นศาสตราจารย์นายสัตวนายเลยเหรอสัตวศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงด็อกเตอร์นะคะ เกวลีฉัตรณรงค์ประจำอาจารย์ประจำภาควิชา สูติศาสตร์เทนุเวชวิทยานะคะโอเคค่ะภาคนั้นเลยค่ะแล้วก็อีกท่านนึงนะคะนน่าจะเป็น อา อืมศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงด็อกเตอร์ สันนิพานะคะสุรทัศน์ประจำภาควิชา อืมได้ทุกอย่างอยู่ไว้นี้นะคะ จุลชีววิทยาแล้วกันนะคะขอตอบสองท่านนี้นะคะขอเดา
พี่กัดยืนยันคำตอบนะคะว่า เป็นทั้งสองท่านนี้
ยืนยันค่ะหรือเปล่าคะ แสดงที่สั่ง
งั้น คำตอบที่กัดตอบมา เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
สุดมากค่ะพี่กา
อ่า
โอ๊ย ไม่รู้อะไรเลยเอาเลย ค่ะก็
ดมยาดมแล้วนะคะล่าสุด
ตกใจนะคะไม่รู้คือไม่รู้เลยว่างานอะไรนะคะชื่อก็ซีโนนีมกันนะคะ ก็ปีนี้นะคะคณะก็จะมีการเปลี่ยนผู้บริหารแล้วก็คณบดีนะคะก็เป็นปีวาระการทำงาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็จะแบบว่า เลือกแคนดิเดตของท่านคณบดีกันแล้วก็เลือกชุดทำงานของปีวาระหน้านะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะโอ้
ตอนนี้คือถ้าขิมตอบผิดก็คือพี่คัทได้เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เลยนะคะขิมห้ามตอบผิดเลยนะคะ
ขอโทษปีสามทุกคนไว้ล่วงหน้าตรงนี้ด้วยนะคะ
ตอนนี้นะ อ่าอย่าเพิ่งเครียดค่ะเรามาดูคำถามที่เหลือของเราดีกว่าตอนนี้นะคะ หนึ่งสองและสามคุณขิมเลือกหมายเลขอะไรดีคะ
ขอเวลาสักครู่นะคะขอคุยกับแม่ซื้อแป๊บหนึ่ง อะไรดีคะเอาเลขอะไรดีห้าไม่มีค่ะบอกว่ามีหนึ่งถึงสาม เมื่อกี้เลขหนึ่งนำโชคไปแล้วใช่ไหมงั้นเอาเลขสองค่ะ
อ่าเล่นเหมือนพี่กัดเมื่อกี้เลยนะคะ เรามาดูคำถามให้เลขสองกันดีกว่า
ชอบมาก
อุ้ยใจไม่ดีกับคำถามเลขคู่เลยอะ
โอ๊ย
เราเลย
โอ๊ย ยากมาก
กิจกรรมไหว้ครูของคณะปกติจัดช่วงเวลาใด วันอะไรเดือนอะไรและสาเหตุที่จัดในเดือนนั้นเพราะอะไร
ตายแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าดิฉันตอบผิดออกไปนะคะทุกคนก็จะรู้เลยว่าเราเป็นเด็กที่ไม่ได้สนใจอะไรกับงานนี้เท่าไหร่
เวลา
แบบว่าของคณะเราใช่ไหมเออแบบนี่คิดว่ามันก็ต้องจัดแบบว่าช่วงแบบว่าที่เราเปิดเทอมใหม่ๆอะไรแบบนี้เพราะว่าการไหว้ครูน่าจะเป็นแบบว่าวัตถุประสงค์มันคือการที่แบบเราไปฝากตัวกับอาจารย์ที่เขาจะต้องสอนเราในแบบแต่ละปีการศึกษานั้นๆเพราะฉะนั้นแบบช่วงเวลาก็คือน่าจะเป็นแบบว่าช่วงเปิดเทอมแบบว่าเปิดเทอมแรกๆช่วงเวลาน่าจะจัดเป็นในช่วงเช้าเพราะว่าดิฉันจำได้ว่าตอนดิฉันปีหนึ่งไม่ได้เข้าเพราะว่ามันจัดเช้า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ วันอะไร วัน เอ่อเอาเป็นยึดจากแบบเอ่อสมัยไหว้ครูมัธยมแล้วกันที่เขาชอบไหว้กันพฤหัส ก็คือเป็นวันพฤหัสค่ะช่วงเวลาช่วงเช้าวันพฤหัสเดือนอะไร เราเปิดเทอมสิงหา ก็คือต้องเป็นเดือนสิงหาคม สาเหตุที่จัดในเดือนนั้นอ๋อเราแอบพูดไปตอนแรกแล้วนั่นคือเราไม่รู้ว่าถูกไหมแต่ในความคิดเราคือมันเป็นช่วงเปิดเทอมแรกๆใช่ปะแบบว่าก็เป็นการให้นิสิตได้ไปฝากตัวกับอาจารย์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ยืนยันคำตอบนะ
อ่ะค่ะยืนยันคำตอบค่ะ
และคำตอบที่ขิมตอบมาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เอาจริงอันนี้เดาสาเหตุ
โอ้ย
จริงๆอ่ะจะขอขอแก้ตัวก่อนว่าสาเหตุที่แบบว่าไม่ได้เข้าไหว้ครูคณะคือถ้าจำไม่ผิดเหมือนตอนนั้นเราเราแบบไม่ได้ตื่นสายนะแต่เหมือนมีธุระอะไรอย่างอื่นก็คือเหมือน
เราติดเรียนค่ะเราติดเรียน
เออใช่ค่ะ
ก็สำหรับงานไหว้ครูคณะเราเนาะก็เป็นแบบ บรรยากาศเหมือนที่ขิมพูดเลยก็คือเป็นแบบฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์กับภายในคณะเราเนาะก็มันจะมีการจัดงานทั้งของจุฬาที่เป็นแบบพิธีไหว้ครูจุฬาแล้วก็พิธีไหว้ครูไหว้ครูที่คณะซึ่งของคณะเนี่ยก็เหมือนที่เคยพูดไปก็คือแบบ เขาจะมีการมอบทุนการศึกษาด้วยแล้วก็ในแต่ละปีกิจกรรมไหว้ครูเนี่ยก็ยังมีอุ้ยสนุกมากของคณะเราคือมีการ ประกวดพานไหว้ครูของแต่ละชั้นปีด้วยอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วก็แต่ละปีเนี่ยก็คือแบบแวรี่ไปตามผู้จัดก็จะมีทั้งงานแสดงดนตรีไทย งานมีแบบแสดง นาฏศิลป์ปีก่อนๆก็มีโขนด้วยอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ผู้จัดเนาะซึ่ง งานเนี้ยก็จะแบบมีอาจารย์จาก ทุกภาควิชาเลยที่อยากมาเข้าร่วมงานไหว้ครูแล้วนิสิตก็จะมาเข้าร่วมเยอะมากแล้วหลังจากจบงานอ่ะสมมติว่านิสิตคนไหนที่อยากจะเข้าไปฝากตนเป็นศิษย์กับอาจารย์ท่านใดก็สามารถเข้าไปไหว้แล้วก็เข้าไปแบบสวัสดีครับอาจารย์แบบฝากตัวเป็นศิษย์ได้ด้วยท้ายงานอะไรอย่างนั้น
อืม
จริงค่ะ
ตอนนี้นะคะทั้งสองท่านก็คือตอบถูกทั้งสองคนเลยเรามาเข้าสู่ การแข่งขันต่อกันเลยดีกว่าตอนนี้นะคะความเครียดมาอยู่ที่พี่กัตแล้ว ตอนนี้เหลือหมายเลข
รู้ไหม
หนึ่งและหมายเลขสาม
ไหนบอกจะไหนบอกว่าผิดง่ายกว่า
เหลือหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสามนะคะพี่กัตเลือกหมายเลขอะไรดีคะ
โอเคค่ะ ก็นะคะไหนๆนะคะเรา to be number one ดิฉันชอบมากนะคะแต่ว่าขอเลือกเป็น เอ่อเลขหนึ่งแหละค่ะดิฉันเลือกเลขหนึ่งค่ะโอเคเลข
โอเคค่ะ หมายเลขหนึ่งค่ะดูคำถามหมายเลขหนึ่งมาเลยค่ะ
อ่ะโกโก้นะคะ
ภาพสถานที่ต่อไปนี้ตั้งอยู่ที่ชั้นที่เท่าไหร่ของตึก หกสิบ ปีคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันดับแรกเลยค่ะห้องประชุมสาธิต
ไว้บอร์ดหน่อยค่ะไว้บอร์ดหน่อยค่ะ
หมายเลขสองค่ะ
ไว้บอร์ดจบจบ
ห้อง บี ศูนย์สาม ค่ะ หมายเลขสามค่ะ ศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ หอเกียรติยศ หมายเลขห้า ห้องสมุด หมายเลขหก ภาควิชาสรีรวิทยา หมายเลขเจ็ด หน่วยชีวเคมี และหมายเลขสุดท้ายค่ะ หมายเลขแปด ห้องกายวิภาคศาสตร์ค่ะ เวลาคิดนะคะ ถ้าพร้อมตอบ
โอเคค่ะพร้อมแล้ว
ให้สัญญาณนะคะ
ขอตอบค่ะ อ่า
ถือว่ารวดเร็วมากเลยนะคะ
ไม่รู้เลยนะคะเนี่ย ไม่รู้เลยนะคะเนี่ย เออชั้นใดอะคะหมายเลขหนึ่งห้องสาธิตนะคะอยู่ที่ชั้น ชั้นหนึ่งค่ะชั้นหนึ่งตึกหกสิบปี ห้องต่อมาหมายเลขสองนะคะ บี ศูนย์สาม อยู่ห้อง อุ้ยตายแล้วอยู่ชั้น B ค่ะชั้นใต้ดิน เอออะไรเนี่ยหมายเลขสามค่ะศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำอยู่ชั้นเดียวกับห้องเรียนหลักๆของเราเลยค่ะอยู่ที่ชั้นสองค่ะ หมายเลขสี่นะคะหอเกียรติยศนะคะอยู่ อ่ะนั่นไงเอาละค่ะเอาละค่ะหอเกียรติยศนะคะขอน่าจะอยู่ที่ชั้นแปดชั้นเดียวกันกับห้องคอมพิวเตอร์ค่ะหรือเปล่าอ่ะ หรือย้ายไปแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะดิฉันขอมุ่งมุ่งมั่นนะคะ เบอร์สี่นะคะหอเกียรติยศอยู่ชั้นแปดค่ะอ่ะ หมายเลขห้าห้องสมุดอยู่ชั้นเก้านะคะแล้วก็หมายเลขหกภาควิชาสรีรวิทยาอยู่ชั้นห้าค่ะ หมายเลขเจ็ดหน่วยชีวเคมีอุ้ยไม่มั่นใจเลย หน่วยชีวเคมี อยู่น่าจะชั้นเจ็ดค่ะเพราะว่าหมายเลขเจ็ดนะคะแล้วก็ หมายเลขแปดนะคะห้องกายวิภาคนะคะก็อยู่ที่ชั้นสามค่ะประมาณนี้ค่ะ
และคำตอบที่พี่คัทตอบมาเป็นคำตอบที่
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะ
ถูกต้องค่ะ ถือว่าเดาถูก
ที่สุดอะคนนี้
ที่ไม่เหลือ ห้อง บี ศูนย์สามค่ะ
อ๋อชั้นใต้ดินนะคะก็แบบว่าใช้สำหรับการเรียนการสอนด้วยแล้วก็จัดกิจกรรมน้อยใหญ่แล้วก็ไปจัดที่นั่นได้นะคะกิจกรรม meeting ค่ายกิจกรรมแบบ ประชุมอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้ห้องชั้นใต้ดินได้อย่างห้องประชุมสาธิตชั้นหนึ่งนะคะปกติก็คือจัดเอามันจะเป็นห้องที่หรูหราแล้วก็มีลักษณะทางกายภาพนะคะสำหรับจัดงานประชุมอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยก็จัดแบบงานประชุมก็ได้งาน
ค่ะห้อง
meeting งานอะไรต่างๆก็สามารถไปใช้ห้องนี้ได้ค่ะงานรับปริญญาอะไรอย่างนี้ด้วย
ศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำค่ะ
ศูนย์ ใจโรคสัตว์น้ำอยู่ชั้นสองนะคะก็คือ นำสัตว์น้ำมารักษาได้ค่ะสมมติว่ามีคนถามว่าเอ้ยเอาสัตว์น้ำมารักษาไปที่ไหนได้ก็คือไปที่ชั้นสองเลยแต่ว่าจะแบบหายากนิดนึงก็ลองไปถามถามดูก็ได้ค่ะว่าอยู่ตรงไหน ห้องกายวิภาคอยู่ชั้นสามค่ะอยู่เป็นทั้งทั้งชั้นคือ
สามเลขอะไร
เกี่ยวกับภาคกายวิภาคเลยประมาณนั้นค่ะก่อน
อ่าชั้นห้า
ภาคสรีระค่ะ ก็มีการ renovate ออฟฟิศนะคะครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะคะก็คือแบบเปลี่ยนโฉมภาคสรีระเป็นแบบปัจจุบันเลยสามารถไปดูได้ค่ะอยู่ชั้นห้า
ชีวเคมีชั้น
หน่วยชีวเคมีก็หลายถ้าเป็นปีต้นๆนะคะปีหนึ่งปีสองอะไรก็จะได้ไปที่ชั้นนี้บ่อยสำหรับส่งงานหรือว่าไปทำแลบอะไรอย่างนี้ค่ะ ชั้นเจ็ด อุ๊ยอันนี้ยากนะคะหอเกียรติยศก็เป็นแบบว่าแสดงความ อะไรดีความมีชื่อเสียงของคณะความแบบ เชิดเชิดชูของคณะเราก็จะถูกบันทึกไว้ที่ห้องเกียรติยศชั้นแปดค่ะประมาณนั้น เอ่อห้องสมุดนะคะและศูนย์ศูนย์เอกสารการสัตว์นะคะก็คืออยู่ชั้นเก้า ค่ะประมาณนี้เป็นแบบ พัฒนาปรับปรุงจนจำไม่ได้นะคะล่าสุด
อืม
ค่ะโอ้ยาก
ตอนนี้ก็คือตอบถูกทั้งสองข้อที่ตอบมาเลยนะคะ
โอ้ยา กโกโก้ยาก
ความกดดันอยู่ที่ขิมแล้วนะคะ
ใช่ค่ะกดดันมากค่ะ
หมายเลขสุดท้ายนะคะ ขิมพร้อมไหมคะ
เออก็ก็น่าจะต้องพร้อมแล้วล่ะค่ะตอนนี้เพราะว่าเลือกไม่ได้ด้วย
ไปดูคำถามที่หมายเลขสามกันเลยค่ะ ที่ปรึกษาสโมสรนิสิตมีชื่อเล่นตำแหน่งทางวิชาการชื่อสกุลอะไร อยู่ภาควิชาใดหน่วยอะไรและดำรงตำแหน่งที่เรียกว่าอะไรในบอร์ดบริหารค่ะ เบิกไว้บอร์ดจดได้นะคะ
ที่ปรึกษา ที่ปรึกษาสโมสรนิสิต ก็เดี๋ยวนะ ต้องเป็นต้องเป็นอันนั้นหรือเปล่านะเดี๋ยวนะเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการนิสิต อ่าก็คือเป็น พี่ปุ๋ยชื่อเล่นคือพี่ปุ๋ย แล้วก็ขอข้ามตำแหน่งทางวิชาการไปก่อนได้ไหมคะขอข้ามไปเป็นชื่อสกุลก่อนก็คือเออเออเป็นอาจารย์ปิยนันท์ เอ่อทวีถาวรสวัสดิ์แล้วก็อยู่ในภาควิชา เอ่อเป็นพยาธิวิทยาแต่ว่าหน่วยอ่ะเป็น หน่วยปรสิต อ่าแล้วก็ดำรงตำแหน่งที่เรียกว่าอะไรในบอร์ดบริหารก็คือเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการนิสิตแต่ตำแหน่งทางวิชาการ อ่า ตำแหน่งทางวิชา
ลองเดาไหมคะลองเดา
เดา
ไม่ได้แล้วนะ
อย่างน้อยคือต้องมีต้องมีนายสัตวแพทย์ก่อนละอันนี้ชัวร์ละ
อันนี้ชัวร์ค่ะอ่า
อันนี้เออถ้าเกิดว่าหรือว่าจริงๆแล้วคือที่เราตอบมาทั้งหมดนั้นนะคือผิดหมดเลยหรือเปล่า เออ โอ้ยากอ่ะ
ลองตอบ
<laughs> จำไม่ได้อ่ะ
มีเวลาคิดก่อนมีเวลาคิด
เออ เออ เราต้อง โอ้ตายแล้วเพิ่งเขียนใบโครงไปด้วยตายแล้วตายแล้ว เออ ต้องเป็นแบบอย่างน้อยต้องเป็นสิ่งที่เรียกว่านายสัตวแพทย์นายสัตวแพทย์ด็อกเตอร์แล้วแต่ว่าข้างหน้า เขาอัปเดตไหมเขาอัปเดตหรือยังรองศาสตราจารย์เนาะรองศาสตราจารย์ เอ่อนายสัตวแพทย์ด็อกเตอร์ปิยนันท์ทวีถาวรสวัสดิ์ ป่ะ
และคำตอบที่ขิมตอบมาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องแล้วค่ะ
ถูกด้วยเหรอนี่คือตำแหน่งคือใส่มั่วไปหมดแล้ว พูดถึงพี่ปุ๋ยใช่ไหมหรือว่ารองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรปิยนันท์ทวีเอ่อทวีถาวรสวัสดิ์เนี่ยทุกคนก็จะแบบเออถ้าเกิดว่าแบบพวกรุ่นแบบรุ่นพี่อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะรู้จักกันแบบในในแบบว่าเป็นอาจารย์ที่แบบว่าสอนแบบวิชาปรสิตอะไรแบบเนี้ยเนาะแบบแต่ด้วยความที่น้องๆปีหนึ่งทุกคนอ่ะเป็นนิสิตใช่ไหมแบบยังไงอ่ะก็ต้องได้เกี่ยวข้องกับเขาก็ต้องได้เจอกับเขาเพราะว่าเขาเนี่ยมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการนิสิตซึ่งเขาเนี่ยก็จะคอยดูแลถ้าเกิดว่าแบบน้องๆเนี่ยมีปัญหาด้านการเงินแบบเรื่องค่าเทอมอะไรแบบเนี้ยก็ปรึกษาเขาเขาก็จะมีทุนให้น้องๆแบบ แบบเออเราทุนคณะเราก็อย่างที่รู้ๆกันว่าเยอะมากหรือว่าอย่างเราต้องการจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆอย่างนี้ก็คือแบบสามารถไปปรึกษาเขาได้แล้วเขาก็จะเอาเรื่องเนี่ยแบบไปแบบเออปรึกษากับอาจารย์คนอื่นอีกทีนึงเพื่อแบบว่าช่วยเหลือนิสิตทุกคนในคณะเราอะไรแบบนี้ก็ทำความรู้จักพี่เขาเอาไว้นะคะน้องๆ
และตอนนี้นะคะ ทั้งสองท่านก็ได้ตอบคำถามของเราครบทั้งสี่หมายเลข แล้วก็ตอบถูกกันทุกข้อเลย ดังนั้นนะคะ เราก็ขอยกตำแหน่งสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ครุวันทาสัตววิทยาวิจักษ์ประจำปีนี้ให้ทั้งสองท่านเลยค่ะ โอเค งั้นก็อยากให้สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ทั้งขิมแล้วก็พี่กั๊ตเนี่ยพูดถึงงานไหว้ครูแล้วก็พูดถึงอาจารย์ของคณะของเรากันหน่อยค่ะ อ่า เริ่มที่พี่กั๊ตก่อนเลยก็ได้ค่ะ
อ่า ค่ะก็กิจกรรมนี้นะคะเป็นแบบว่าแฟนพันธุ์แท้เกี่ยวกับวันไหว้ครูครุวันพาสัตววิทยาวิจักรเนอะก็ด้วยหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ เกิดเหตุโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะไม่สามารถแบบเข้าไปไหว้ครูหรือว่าฝากตนเป็นศิษย์ที่คณะได้แต่ว่าก็ขอเป็นตัวแทนของชั้นปีแล้วก็นิสิตทุกคนเลยนะคะในการแบบแสดงความนอบน้อมถ่อมตนแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์ที่น่ารักทุกท่านของคณะเราเลยแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์กับ พี่ๆวิทยากรภายนอกหรือว่าพี่ๆบุคลากรที่ช่วยงานให้แบบว่าการในการสอนของเทอมนี้แบบจัดออกมาได้ด้วยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ อาจารย์ทุกท่านบุคลากรทุกท่านเลยนะคะที่แบบเต็มที่กับการสอนมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
โอเคก็จริงๆก็แบบปีเนี้ยรูปแบบของงานไหว้ครูอะค่อนข้างที่จะแบบแปลกใหม่มากแบบแต่ว่าวัตถุประสงค์อะมันก็ยังได้นะคือถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นการที่น้องอาจจะไม่ได้เจออาจารย์โดยตรงแต่ว่ามันก็เหมือนกับเราที่เป็นแบบว่าตัวแทนของแบบรุ่นพี่ทั้งหมดอะพาอาจารย์พาคณะต่างๆมาให้น้องๆได้รู้จักถึงแม้แบบเราจะไม่ได้เจอกันจริงๆอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าแบบเป็นกิจกรรมที่ดีหวังว่าน้องๆก็แบบว่าจะได้รู้จักคณะรู้จักอาจารย์อะไรมากขึ้นแล้วก็แบบเนื่องในวันไหว้ครูก็แบบว่าอยากจะขอบคุณอาจารย์ทุกคนที่แบบว่าที่แบบ แบบเหมือนกับช่วงโควิดแรกๆอะไรแบบเนี้ยเนาะอาจารย์ทุกคนก็พยายามปรับตัวมากแบบทุกคนแบบพยายามมากจริงๆที่จะให้นิสิตอะเข้าถึงแบบการเรียนการสอบแบบให้ได้แบบอย่างเท่าเทียมกันทุกคนแล้วก็ได้แบบเต็มประสิทธิภาพเหมือนกับเราเรียน onsite ที่คณะร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นแบบอยากเป็นกำลังใจให้อาจารย์ทุกคนแล้วก็แบบนิสิตทุกคนเลยว่าแบบเราก็ร่วมกันผ่านอุปสรรคนี้ไปด้วยกันแล้วก็รอวันที่เราจะได้กลับมาเรียน onsite ที่คณะด้วยกันนะคะ
สำหรับรายการของเราในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคณาจารย์แล้วก็บุคลากรคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกท่าน ขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมสนุกกับรายการของเราในวันนี้ ขอบคุณฝ่ายศิลปะและวัฒนธรรมสโมสรนิสิตสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำหรับการจัดโครงการนี้ขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่กับรายการของเรามาจนจบรายการ ในวันนี้รายการของเราขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ ปีไหนก็ไม่รู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ วันนี้